ลูกคือใหญ่มาก มะม่วงมันหมูนะคะ เป็นมะม่วงโบราณที่จะกินเป็นมะม่วงมัน โอ้โห ลั่นมาก
ฟังเสียงกรอบ
เป็นมะม่วงที่เนื้อขาวมากนะคะ ไม่เปรี้ยวเลย นี่ขนาดเพิ่งเก็บจากต้นนะคะเนี่ย เนื้อมีความเป็นแบบแห้ง
มันกรอบ
แห้งแต่ไม่ได้แข็งมาก มันกรอบขาว แล้วก็มีติดหวานนิดๆด้วย อันนี้มะม่วงตับเป็ดนะคะ ที่มาคือมาจากจังหวัดขอนแก่นปึ๊บ นี่ เป็นมะม่วงที่มีแป้ง อารมณ์มะม่วงแก้วแหละ อันนี้จะเปรี้ยวๆมันๆ มีหวานปลายๆ ชัวร์อย่างนี้ถ้าสุกอร่อยมาก โหหนักมาก อุ้ยลูกนี้มีครึ่งโลนะคะเนี่ย นี่ โอ้โหเหลืองมาก นี่ใหญ่สุดยังคะเนี่ย
ยังฮะอันนี้ยังยังถือว่าเล็กจริงๆใหญ่กว่านี้ครับ
ใหญ่ได้อีก อืม เป็นมะม่วงที่
มะม่วงทานสุก
พันธุ์สุก คือลูกนี้เนี่ยด้วยความที่เขาสุกคาต้นนะคะ เนื้อเนียนกิ๊บเลยค่ะ
เส้นใยแทบจะไม่มีเลยเส้นใยน้อยมาก
ใช่ไม่มีเส้นใยเลย หวานฉ่ำมาก แต่เขาไม่ได้หวานแบบ หวานปรี๊ดนะคะ มันเป็นหวานที่หวานสดชื่น เนื้อเนียน อร่อยมาก คือที่เห็นลูกใหญ่ๆนี่คือเนื้อล้วนๆเลยนะคะเนาะ เทพรส แล้วลูกเขาเนี่ยจะมีความแบบเขียวเขียวอมขาวเนาะ อันนี้หอมเหมือนดอกไม้หนูว่า โอ้เนื้อนิ่มมาก แต่ละต้นแต่ละลูกที่กินนี่มันต่างกันทุกอย่างเลยนะคะ คืออันนี้แหละมันเป็นเสน่ห์ของมะม่วงแต่ละสายพันธุ์นะหนูว่าเนาะ อันนี้พันธุ์อะไรนะคะพี่พี่สมพล
นี่พันธุ์เออร์วินครับจริงๆต้นทางเขาคืออเมริกาไปอยู่ไต้หวันก็ก็จะชื่อไอเหวินจะแปลกกว่ามะม่วงสายพันธุ์อื่นคือเขาจะอร่อยต่อเมื่อเขาสุกแล้วหล่น
ค่ะ ต้องให้ร่วง
ใช่อันนี้คือสุกร่วง
สุกจัดห
ครับสุกูจัดแล้วหล่นครับ
คือทุกอย่างจะสดขึ้นอีกสีจะสดขึ้นอีกนะคะ
ใช่สีจะสดเข้มขึ้น
กลิ่นเขาจะเป็นหอมแบบอวนๆอ่ะ เมื่อกี้เราตัดแบบมีเสี้ยนแต่มันไม่มีเสี้ยนเลยนะพอตอนกิน แล้วจะบอกว่า อันนี้อร่อยมากนะคะ เพราะว่ามัน มันหวานอมเปรี้ยวนิดๆมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันกินได้อีก อุ๊ยอร่อยหนูว่า
ตรงนี้เป็นแปลงปลูกมะม่วงจากต่างประเทศนะครับสายพันธุ์ซานหลิน
แก่แล้วจะเป็นแบบนี้เลย
ออกสีเหลือง
สีเหลืองแดงสวย แต่ถ้าแก่แล้วแต่ไม่โดนแดดก็จะออกเขียวๆเหลืองๆแบบนี้ เป็นมะม่วงที่ต้องเก็บไปบ่มแล้วกินถึงจะอร่อย กินมะม่วงวันเดียวนี่ประมาณ หกเจ็ด สายพันธุ์วันนี้ เนื้อหนึบ เนื้อแน่น แน่นแบบกรอบๆนิดนึงด้วยหนูว่านะ หวานสดชื่น มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นแบบอมเปรี้ยวอมหวานแต่เปรี้ยวแบบเบาๆสดชื่นสดชื่นอะสำหรับใครที่อยากซื้อกิ่งพันธุ์ไม้ผลนั้นนะคะ ทางศูนย์นั้นเขาก็มีจำหน่ายค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเห็นว่ามีกิ่งพันธุ์เยอะมาก ตรงนี้จะเป็นมะม่วงแค่มะม่วงอย่างเดียวนี่ก็คือหลายสายพันธุ์มาก
ช่วงประมาณสักปลายเมษาหรือพฤษภาเนี่ยคือผลมะม่วงเนี่ยจะแก่ ช่วงนั้นมีการเก็บผลมะม่วงเพื่อมาแพ็คแล้วก็จำหน่ายให้กับลูกค้าที่สนใจ
อืม
เพื่อนำไปชิมหรือเป็นของฝาก บางคนอาจจะต้องการชิมเพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะปลูกพันธุ์ไหนดี เพราะว่าในหนึ่งแพ็คเนี่ยเราจะมีเป็นสิบสายพันธุ์
คุณผู้ชมที่สนใจกิ่งพันธุ์มะม่วงนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้ผลชนิดอื่นๆ เช่นมะขามป้อม ขนุน หรือว่าฝรั่งนะคะ ทางศูนย์นั้นมีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์ค่ะ